25 ธันวาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 80 ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญขายเหรียญ ขอต้อนรับชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา หรือว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ ช่องป.ปลากำลังจะมาแบ่งปันเหรียญ ให้กับ FC ที่เป็นนักสะสมชอบสะสมเหรียญด้วยใจรักแล้วก็หรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ยึดอาชีพทำมาค้าขายเกี่ยวกับ เหรียญกระสาบของเราท่านผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวป.ปลาทักทายกันไปพูดคุยกันไปฮะ เนาะแล้วก็สายตาก็สอดส่องมองดูเหรียญฮะวันนี้ก็ไม่มีหลายรายการท่านผู้ชมฮะไม่มีหลายรายการเนาะก็ <coughs> มีอย่างไรป.ปลาก็นำมาแบ่งปันอย่างนี้ไว้ก่อนเนาะ ก็เป็นมีทั้งเหรียญหาง่ายพบเจอได้ง่ายผลิตมาออกมามากแล้วก็เป็นเหรียญที่ เป็นวาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญเคยเป็นเหรียญ1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาทอะไรประมาณนั้น ท่านผู้ชมฮะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูเหรียญหา ง่ายพบเจอได้ง่ายกันก่อนเนาะราคาไม่สูงเดี๋ยวป.ปลาถ่ายภาพให้ดูเนาะโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะเผื่อมีใครอยากได้ ด้านบนสุดท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์นั่นเองปีพ.ศ. 2520 สภาพผ่านการใช้งานก็อ่ะป.ปลาขายให้เลยเนาะเหรียญหนึ่งก็ ไม่ต้องถึง100 เหรียญก็ได้มั้ง <laughs> เอาไปเลยท่านผู้ชมฮะ เมื่อก่อน100 เหรียญ250ตอนนี้ไม่ต้องแล้วล่ะ ใครอยากได้กี่เหรียญป.ปลาก็ให้ไปเลย2 บาท 50นะป.ปลาเอามาขายให้เจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญหลักๆมาให้ช่องของป.ปลาเนาะ ช่วยๆกันฮะ นักสะสมช่วยซื้อป.ปลาก็ไปช่วยซื้อทางเจ้าของนักสะสมที่อยู่ทางบ้านต่างจังหวัดโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานดูดีที่เดี๋ยวป.ปลาแนะนำให้ดูเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูด้วยเนาะเหรียญนึงก็ประมาณ4 บาท5 บาท แล้วก็มีรุ่นก็6 บาท7 บาท8 บาทอะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวป.ปลาจะลองทำสภาพให้ดู นะเหรียญทุกเหรียญทุกชนิดราคามีสภาพในช่องของป.ปลาเดี๋ยวป.ปลาจะ มีเวลาและทำตรงนี้ให้ดูนะว่ามีราคา ดูอย่างไรนะท่านผู้ชมฮะดูอย่างไรให้มีราคามากกว่านั้นแล้วท่านก็เอาไปปรับปรุงโดยเฉพาะนักสะสมที่เอาไปจำหน่ายขายต่อเนาะก็เป็นการสร้างราคาช่วยกันโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญละ2.50 บาท นะป.ปลาขายแพงกว่านี้ก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีท่านผู้ชมว่าเขาผลิตเยอะป.ปลาก็เข้าใจอยู่นะฮะเนาะโอเคตามนั้นนะ ต่อมาฮะเป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะท่านผู้ชมอ่ะเหรียญละ6บาทใครอยากได้ถ้าสภาพสวยๆเลยราคาเขาก็จะสูงกว่านี้เนาะเหรียญละ6บาทหรือใครอยากจะได้ครุฑ1บาทปี17ฮะสภาพผ่านการใช้งานก็น่าจะไร้ขาแว่นท่านผู้ชมฮะเหรียญละ30บาทเราขายกันเหรียญละ30บาทเท่านั้นเองนะหากสภาพสวยขึ้นไปเรื่อยเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะ <coughs> โทษทีท่านผู้ชม ปอปาไอฮะปอปาพลาด <laughs> ต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือเหรียญ2บาทสีทอง ปีพ.ศ. 2551เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่ราวๆสักไม่ถึง20เหรียญมั้งอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละ6บาทนะเหรียญละ6บาท เป็นเหรียญอยู่ในระบบหมุนเวียนก็อาจจะมีใหม่บ้างเก่าบ้างน้ำเงาจับบ้างไม่จับบ้างฮะเป็นเรื่องของเหรียญที่ใช้จ่ายอยู่ตามตลาดบ้านเราเนาะก็ประมาณนั้นเหรียญละ6บาทโอเคนะฮะ ชื่อต่อมาท่านผู้ชมฮะต่อมาเป็นเหรียญ2บาทที่ระลึกที่ผลิตออกมาทั้งหมดก็40กว่าวาระ41วาระประมาณเนี้ยอ่ะทั้ง2แถวเลยนะฮะเดี๋ยวปาบรรยายนิดนึง เหรียญ2บาทที่ระลึกฮะผลิตออกมาทั้งหมด41วาระ7วาระ8วาระ9วาระประมาณสัก10กว่าวาระท่านผู้ชมมา10วาระดีกว่าเนาะที่ปาปารับซื้อราคาสูงกว่าวาระย่อยๆไว้ก็ไปติดตามคลิปของช่องปาปาเดี๋ยวปาปาทำคลิปไปดูอีกรอบก็ได้เนาะโอเคนะเดี๋ยวมาพูดถึงตรงนี้กันก่อนตรงนี้เป็นเหรียญวาระย่อยๆ ท่านผู้ชมฮะ ทั้งสองแถวมี2พระองค์ปะปนไปด้วยนะแต่ปาปา ขายเป็นสภาพนี้ไปเลยเพราะปาปาหาไม่พอปาปาก็เลยเอามาจัดเป็นชุดไงชุดเดินครึ่งทางท่านผู้ชมฮะครึ่งทางแล้วนะฮะ นี่คือ20วาระทั้งสองแถวเลยไม่ซ้ำวาระนะท่านผู้ชมแถวบนก็ไม่ซ้ำแถวล่างก็ไม่ซ้ำนะ ก่อนหน้าโน้นเนี่ยปาปาเคยขาย ออกไปถึงครึ่งทางเนี่ยเหรียญละ20บาทเลยท่านผู้ชมนะ20บาทแต่สภาพก็แจ่มมากนะสภาพก็แจ่มมากวันนี้ สภาพเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานปาปาสอบถามไปทางเจ้าของเหรียญหลายๆท่านแล้วแหละนะ เป็นเหรียญที่เก็บอยู่ในอัลบั้มท่านผู้ชมฮะฉะนั้นนานวันนานปีในเหรียญเขาก็จะมีความหมองเขาเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานแถวบนเนี่ยนะอ่ะเดินมาถึงครึ่งทางฮะ20วาระไม่ซ้ำนะครึ่งชุดท่านผู้ชมฮะ ด้านบนสุด สภาพนี้ไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บอยู่ในอัลบั้มประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ เหรียญละ12บาท12บาทด้านบนนะ ทั้งสองแถวสภาพแตกต่างกันเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยอ่ะ12บาท20วาระไม่ซ้ำเดินถึงครึ่งทางแล้วนะฮะครึ่งชุดอ่ะ12บาทถ้าเรามาดูแถวล่างฮะอันนี้ปาปาขอ15บาทนะ15บาท เพราะว่าอ่ะดูไกลๆท่านผู้ชมฮะด้านล่างเนี่ยสภาพผิวเขายังคงจะสวยกว่าเห็นไหมฮะสวยกว่าน้ำเงายังจับอยู่กว่าเนาะก็ประมาณเนี้ยอ่ะลองดูฮะ เผื่อใครจะลอง แยก สภาพเหรียญเหมือนปอปาเอาแถวบนนะครึ่งชุด เหรียญละ12 บาทด้านล่างก็ครึ่งชุดเหรียญละ12เหรียญละ15 บาท นี่คือเหรียญ2 บาทที่ระลึกฮะท่านผู้ชมฮะทั้ง2แถวมีถึงครึ่งชุดเลยทีเดียวนะ โอเคเนาะราคาก็แตกต่างกันเพียง 2-3 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะ โอกาสที่จะเห็นปอปาจัดแบบนี้ก็ค่อนข้างยากฮะถ้าราคาเหรียญเขาไม่อยู่ในขาลงเนี่ยปอปาก็แทบจะไม่กล้าจัดเหมือนกันท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญดูก่อนฮะ1 2 3 3แถวนี้ท่านผู้ชมฮะบวกอีก1เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญ20 บาทนิกเกิล20 บาทสีเดียวที่ระลึกท่านผู้ชมฮะที่ผลิตออกมาทั้งหมด72แบบ72วาระ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับเหรียญ20 บาท ที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมีทั้งหมด ที่ปาปาเอามาแบ่งปันวันนี้ มากถึง31เหรียญ31วาระกันเลยทีเดียวเดี๋ยวปาปาดึงภาพไกลเฉพาะ3แถวบนนะท่านผู้ชมฮะนะ เดินทางมาถึงเกือบครึ่งชุดซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจัดยากอยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็พยายามสรรหามาจัดให้เพราะปอปาได้เหรียญมาเนี่ยปอปาจะไม่จำหน่ายขายออกไปเลยฮะยอมดองทุนไว้เพื่อได้เหรียญน้นเหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนั้นเข้ามาฮะเดินทางมากว่าครึ่งปีเลยท่านผู้ชมฮะกว่าจะได้แบบนี้นะสำหรับช่องปอปาอาจจะหายากกว่าที่อื่นเพราะช่องปอปาเป็นช่องเล็กๆกว่าจะนำเหรียญมาเข้ามาพบมาเจอกันสังสรรค์กันเนี่ยค่อนข้างจะยากมากเอาง่ายๆเลยฮะ31วาระ ใครเคยจำได้นะฮะเหรียญ20 บาทที่ระลึก วาระลายๆย่อยๆเนี่ยถ้าวาระเดียวเนี่ยปอปาก็ขายออก40 บาทฮะ วันนี้31วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะ ปอปาขอเหรียญละ45 บาทนะฮะเพราะว่าเกือบครึ่งชุดแล้วท่านผู้ชมเกือบจะครึ่งชุดแล้วนะ เอาแค่10วาระไม่ซ้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากแล้วแล้วถ้ามาเป็น20วาระแล้วท่านผู้ชมนะ ยากเลย ถ้า31วาระเอาง่ายว่า30วาระเนี่ยถือว่ายากมากสำหรับช่องของปอปานะ ปอปา แบ่งปันในราคาเหรียญละ45 บาทเพราะปกติธรรมดาเนี่ยเหรียญเดียวก็จะ50 60ก็มีท่านผู้ชมนะ30 40ก็มีนะ ก็ ขอให้ FC นั้นบวกลบคูณหารให้กับปอปานิดหนึ่งนะฮะนะ เพราะปอปาต้องเก็บเหรียญไว้ดองเหรียญไว้เพื่อมาทำรายการแบบนี้เพื่อให้นักสะสมนั้นมีสิทธิ์ลุ้นนะเพราะบางคนบางท่านเนี่ยกว่าจะได้เก็บได้สัก10วาระไม่ซ้ำก็ค่อนข้างจะยาก ช่องป.ปลาเน้นมาทำคลิปแบ่งปันเหรียญเนี่ยสำหรับเหรียญที่ระลึกก็อยากให้ท่านได้ครอบครองใกล้เคียงใกล้ถึงฝั่งใน72วาระฉะนั้นป.ปลาก็เลยมีความจำเป็นต้องมาจัดชุดหรือไม่ถ้าหาไม่ทันไม่พอจริงๆป.ปลาก็จะขายเป็นเหรียญไปแต่วันนี้เรามีกันถึง31วาระไม่ซ้ำฮะ นะป.ปลาขอเหรียญละ45บาทโอเคนะฮะจริงๆถ้าครบทั้งครึ่งทางจริงๆเนี่ยป.ปลาจะขาย50บาท60บาทเลยนะฮะนะประมาณนั้นเนาะอ่ะ45บาทฮะ20บาทที่ระลึก31วาระไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำวาระโอเคเนาะนี่คือวาระย่อยๆที่ราคาเป็น ต่ำที่สุดของเหรียญ20บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญเด็ดๆไปด้วยเนาะโอเคนะฮะ45บาท31วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่เคยจัดกันเนาะเคยรู้กันนะตรงนี้ นี่ก็คือเหรียญ20บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะป.ปลาจะตั้งด้านหัวไว้นะฮะ ก็คือท่านผู้ชมฮะมีถึง19เหรียญ19แบบ19วาระที่ไม่ซ้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมนะไม่ซ้ำเลย อ่ะดูซิใครอยากได้ <coughs> โทษทีท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ20บาทที่ลึก2พระองค์ท่านผู้ชมฮะ มีมากกว่า19เหรียญ19แบบ19วาระเลยท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้ฮะปกติวาระเดียวป.ปลาก็ขายออก60บาท นะ วันนี้ป.ปลานำมาแบ่งปันกันถึง19วาระโอกาสที่นักสะสมจะพบเจอกันสำหรับนักสะสมที่ยังไม่มีนะฮะที่ยึดอาชีพอื่นเนี่ยจะเจอถึง19เหรียญ19วาระไม่ซ้ำเนี่ยป.ปลาว่ายากนะฉะนั้นป.ปลาก็พยายามสรรหามาแบ่งปันอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญเดียวเคยขาย2เหรียญที่เคยขาย2พระองค์ก็60บาทวันนี้19เหรียญ19วาระไม่ซ้ำป.ปลาก็ขายให้เหรียญละ60บาทเช่นเดียวกัน โอเคนะท่านผู้ชมฮะเนาะประมาณนั้นป.ปลาบรรยายช้าเลยวันนี้อยากจะให้นักสะสมได้เข้าใจคราวนี้มามองภาพรวมท่านผู้ชมฮะมามองภาพรวมกันเลยว่าด้านบน31นะด้านบน31มาบวกด้านล่างด้วยบวกด้านล่างอีก19เป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ30 40 50วาระไม่ซ้ำถ้าใครเก็บไปหมดเนี่ยถือว่าท่านได้เหรียญไม่ซ้ำวาระในราคาที่ไม่แพงเลยท่านผู้ชมฮะ นะราคาที่ไม่แพงเลย ป.ปลาจะบอกให้นะฮะตก50วาระ31บวก19 40 50วาระพอดีชุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ72วาระเราขาดไม่กี่วาระเราเดินทางมาเกินครึ่งนะ ราคาไม่สูงนะท่านผู้ชมฮะท่านต้องไปบวกตรงนี้ด้วยนะฮะโอกาสที่ปอปาจะหามาเจอเกือบชุดนี้ก็ค่อนข้างยาก ชุดหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะตก 7-8 พันบาทเลยนะ 7-8 พันบาท ปอปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ 7-8 พันบาทเลยทีเดียวสำหรับ 20 บาทที่เหลือท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะ ใครดูแล้วไม่เข้าใจสำหรับตรงนี้หรือรายการอื่นๆที่ปอปาทำมาก็ไลน์กลับรีกลับไปดูอีกรอบหรือหลายๆรอบเพื่อความเข้าใจหรือไม่ก็ไลน์มาถามน้องแอดมินดูเนาะก็ประมาณนั้นจบจาก20 บาทที่ระลึก เรามาดูครับด้านล่างสุดนะท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกสภาพไม่ผ่านการใช้งานโอเคท่านผู้ชมฮะ เริ่มกันตั้งแต่1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์ไล่มาเรื่อยท่านผู้ชมฮะไปจบที่เหรียญ10 บาท แล้วชุดล่างไปจบที่เหรียญ20 บาท อ่ะสภาพไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเอาจาก1สตางค์ไปจบที่10 บาทกาญจนาภิเษกชุดบนนะฮะท่านผู้ชมฮะชุดละ190 บาท บางทีอาจจะขึ้นถึง210 บาท220 บาทนะแต่เราก็ยังจำหน่ายแบ่งปันกันในชุดละ190 บาท อ่ะ5สตางค์ไปจบที่10 บาทกาญจนาภิเษกสำหรับชุดล่างท่านผู้ชมฮะ290นะ เริ่มกันตั้งแต่1สตางค์ฮะท่านผู้ชมไล่มาเรื่อยไปจบที่20 บาทกาญจนาภิเษกเรามีกันอยู่ชุดเดียวนะมีกันอยู่ชุดเดียวใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้อ่ะชุดละ290ชุดล่างสุดชุดบนสุด190โอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ปอปานำมาแบ่งปันกันใน EP ที่80ตรงกับวันที่25เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565ปอปามาขายเหรียญในฤดูหนาว ท่านผู้ชมฮะรักษาสุขภาพนะฮะอย่าให้ไอเหมือนปอปาคิกคิกคิกท่านผู้ชมฮะปอปานอนน้อยมากแต่ปอปาบอกว่าปอปามีความสุขกับการทำรายการ YouTube ทำรายการเปิดช่องมาแบ่งปันเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปอปาฝากขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปอปาขอบคุณสำหรับนักสะสมพ่อค้าแม่ขายที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของปอปา ปอปาทำด้วยใจรักปอปาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเนี่ยบรรดาชาวคอมเมนต์เนี่ยปอปาก็ไม่ค่อยได้เข้าไปพูดไปคุยสักเท่าไหร่ปอปา กราบสวัสดีกันตรงนี้เลยนะฮะอย่างรักอย่างคิดถึงทุกคนถึงแม้จะมีไม่มากก็ตามนะ และอีกเลยเอ่ยนะปอปาจะบอกว่า สำหรับไลน์ที่อยู่ในช่องของปอปาไลน์นี้นะปอปาไม่ค่อยได้เข้าไปตอบนะบางทีนานๆปอปาไม่มีเวลาก็จะเรียกน้องแอดมินเข้ามาตอบให้หรือนานๆทีปอปาก็จะเข้าไปตอบครั้งหนึ่งนะก็คงจะรอนานนิดนึง ถ้าใครไม่อยากรอนานก็เพิ่มไป PA119922 ด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมฮะไว้ปอปามีเวลาจริงปอปาจะเข้ามาตอบเนาะก็ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใคร อยากได้เหรียญไหนก็ลอง ไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ฮะท่านผู้ชม